สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านนนทบุรีนะคะ เราจะมาซ่อมท่อนะคะ พอดีท่อที่ออกจากห้องน้ำนะคะ มันมีการ เคลื่อนตัวแล้วก็รั่วซึมนะคะ จุดนี้ อันนี้เราก็จะต้องทำเองนะคะ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน ติดต่อช่าง มืออาชีพไปแล้ว แล้วก็คิวช่างยังไม่ว่างนะคะ เราก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเองก่อน ตอนนี้เราต้องขุดออกก่อนนะคะ ขุดดินออกก่อน เพื่อดูแนวว่ามัน รั่วมาจากตรงไหนยังไงบ้าง อยู่ใต้ดินนะเนาะ มองไม่ค่อยเห็น ต้องเห็นตอนน้ำมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็เคลื่อน ท่อใหญ่ก็เคลื่อน
ใส่ซื้อออกซื้อไม่ได้
ตอนนี้ก็ สารพัดช่างมาถึงแล้วนะคะ กำลัง ดำเนินการ แก้ไข
No no เราตัดตัวนี้ได้ไหม
หืม
ยาวไปไหน
ไม่มันมีอยู่
นี่อ่ะ
หลังบ้าน เดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่มีก็ตัดไป
แต่ในบ้านไม่มี เมื่อกี้ไปดูอะไหล่แล้วไม่มี ตอนนี้เราก็เอาท่อขนาด 2 นิ้วนะคะ มาตัดแล้วก็เอามาสวมในช่วงที่มันเคลื่อนลงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำท่อใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวปรับพื้นที่หน่อย เราซื้อ ท่อยางนะคะ เป็นท่อยางเขาเรียกท่อยางกันทรุดมา เราจะตัด ท่อสีฟ้า PVC เก่าออก แล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทน มันก็จะให้ตัว เวลาทรุดลงไปมันก็จะมีเป็นใช้ท่อยาง มันก็จะยืดหยุ่นได้ เดี๋ยววัดระยะก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวตัด ตอนนี้เราตัดท่อสีฟ้าใหญ่ออกนะคะ แล้วเราก็ใส่ท่อยางเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาเข็มขัดรัดนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนทำ ส่วนอันนี้เราต้องรื้อออกก่อน เพราะมันจะเกะกะ ก็จะอยู่ในสภาพนี้นะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้จะรัดแบบ แข็งแรงเลยนะคะ กันหลุด ฝั่งละ4เส้นเลย หัวท้ายนะคะ 2 2นี่ก็จะเป็นหินเจีย ใส่ใบตัดที่เราไว้ตัดท่อ เดิมออก หลังจาก ใส่ท่อยางเรียบร้อยนะคะ เราก็เกลี่ยดินนะคะ ปิด รอยที่ขุดไว้ตอนแรกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็จบปัญหาเรื่องของการรั่วซึม หรือเป็นอันเสร็จในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ